First blood!
มือของข้าเปื้อนเลือดอีกแล้ว
An enemy has been defeated!
พงไพร มีทุกสิ่งที่ต้องการ ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
You have defeated an enemy! Double kill!
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
Onslaught!
ไปเลย
Bloodbath!
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
Your team has destroyed a tower! Dominating!
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
Legendary!
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
An enemy has been defeated! An ally has been defeated. An enemy has been defeated!
ราชินี ต้องหลับไหล สรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
Legendary!
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
An enemy has been defeated!
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill. Legendary.
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
An enemy has been defeated. Shut down! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
Your team has destroyed a tower. Legendary!
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
An ally has been defeated. Legendary!
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
Your team has destroyed a tower. Ultimate! Onslaught!
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
Your tower has been destroyed.
ความไม่แน่นอน
Bloodbath! Legendary!
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
An ally has been defeated. Enemy double kill!
เดี๋ยวตามไป
Shut down!
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
Your tower has been destroyed.
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
พง ไพร มีทุกสิ่งที่ต้องการ เดี๋ยวตามไป
Shut down! You have defeated an enemy!
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
An enemy has been defeated!
ไปเลย
An enemy has been defeated!
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
An enemy has been defeated.
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ เดี๋ยวตามไป
Victory!
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว แต่เราทุกคน